ไหว ข้ามถนนมาอย่างเร็วก่อน ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยค่ะ วันนี้วันหยุดนะ แต่ว่า ช่วงนี้เราจะพักขายผ้าสักสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือไม่ก็อาจจะเดือนหนึ่งนะคะ เพื่อที่มาทำงานเกษตรงาน อะไรที่เราทำค้างๆไว้นะคะ ไถที่ปลูกหญ้าค่ะ นี่เป็นตรงนี้เป็นที่ช่างวานะคะ ก็ติดถนนนะ ตูนสวัสดีค่ะ พี่ออนสวัสดีค่ะ พี่บังออนสวัสดีค่ะ ต้นข้าวสวัสดีค่ะคาสโนวี่สวัสดีค่ะ พี่สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ ทักทายวันสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขวันหยุดนะคะ พี่จอยสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อุไรพี่ดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มาไถที่ปลูกหญ้าเมื่อวาน เมื่อวานแอบไปดูแพะมาค่ะ ไปดูแพะ แพะ โอ้ยแพะ ว่าวกระบะถึงไหมค่ะ พี่ป้างสวัสดีค่ะ พี่ณัฐวัฒน์นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ แอบไปดูแพะมาค่ะ เมื่อวาน เอ่อ ไปดูมาฟาร์มหนึ่งที่ฟาร์มภูพานสกลนครนะคะ ขึ้นไปแล้วอิจฉา พอไปไปดูฟาร์มแพะ ไปอิจฉาชาวบ้านตรงนั้น คือเขาอยู่เป็นสัดเป็นส่วนแล้วแบบว่าพื้นที่กว้างมาก พื้นที่กว้างมากเลยนะคะ ขอถามหน่อย คุณอาจเดือดร้อนอะไรถึงได้ไปร้องเรียนลุงพลคะ คุณถามผิดคนหรือเปล่าคุณ ถามคุณก่อนว่าถามถูกคนไหม มาถามลุงอาจอ่ะ นี่ไม่ใช่ลุงอาจนี่เป็นแม่ชมพู่ค่ะ นี่แม่ชมพู่ คุณยังคุณรู้ตัวตัวเองหรือเปล่าเนี่ย คุณคุณรู้ตัวหรือเปล่า ฮะ อันดับแรกนะ
ยาง กำลังคิด คิดอยู่ว่าน้ำมันไหลไหมทำยังไงไม่รู้ ยางก็โอเคอยู่นะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้โอ้ตัวนี้ก็เขียว ขึ้นมาแล้ว <coughs> มันไม่เป็นแถวมันอันนั้นนิดนิดหน่อยๆก็ไม่เป็นไรหรอก ขอให้มีต้นที่รอดบ้าง น้ำส่วนหนึ่งก็ไหลมาจากตรงนี้ครับตรงนี้ แต่หลักๆคือตรงนี้ หลักๆนี่น้ำน้ำไหลมาตรงนี้ อืม นี่เขายังแตกยอดอยู่ นี่ โอ้ย ยังรอดอยู่ ยังแตกยอดอยู่ มันก็ทนอยู่นะสวนยางต้นยางมันก็ทนดีนะ ตายยากเลยนะพี่น้องเลย มีแตกใบออกมาแล้ว เออ